สวัสดีครับผมเฟรช โฟรีวันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับผม
Delivers good news!
ใช่นี่นะครับอย่าคิดผิดนะครับ ผมจะให้ดูนี่คืออะไร ชิ้นส่วนนะครับผมเป็นแรกที่การปลุกพลัง จะมาปลุกพลังให้กับ ผู้หัวล้านนะครับผมนั่นก็คือ รีนั่นเองนี่เลยนะครับผม
Revenge is all that is left.
ล้านนะครับผม
More is never enough.
ของกับบอยแบนด์ โอเคเดี๋ยวผมจะแคปรูปไปก่อนนะ โอเค ผมจะส่งให้น้องผมนะครับผม หลังจากนั้นก็จะเริ่มทำการ วางเรื่องนะครับผมในการที่จะใช้งานนะครับผม มันจะมีอะไรสำหรับวันนี้ ไปไหนก็ได้นะผมเดี๋ยวผมแคปรูปก่อน แล้ว ไปต้องการ
More is never enough.
คิดเหรอว่าสองตัวได้คนเดียวไหมแคปนี่อันเดียว เย็ดหลา นี่พี่ดามมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยถ้าเลเวล30บวก5มันก็จะเป็นบวก5ครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มีน้องพี่เรียนนะครับ
More.
เป็นกันนะ นี่นะครับผม ช่องที่ เขาผิด
More is never enough.
มา วิธี ขั้นสำคัญนะครับผม ไปดีกว่า นี่นะครับผมนี่ครับน้องผมนะสองตัวนะครับยูริอวี มันต้องมาป้องกัน
More.
นี่นะครับผม ป้องกันเรา เดี๋ยว มาแค่นี้ดีกว่า โอเคลุยกันเลยนะครับผมความสามารถพิเศษมันจะคือกล่อง ไปดูกัน ดูว่ามันจะมีกล่องไหมครับ นี่ แค่อย่างเดียวเลยอะ
Now's the time.
เออนั่นแหละ ทำไปเยอะๆ เนี่ยผมเหลือหนึ่งเลยนะครับ โอ้ชื่อเสียงเนี่ย โอ้ เทพสุดไปเลยครับผมหลวงพี่
This is my power.
โอ้ยก้อนหินลูกใหญ่ครับผมยอบุ้มแม่งทะลุห้าง
March onward.
ใช่มาก ใครก็ได้ทำหลวงพี่ดีให้หน่อย สกิลนี้
Unexpected.
ดูครับผมมาแยกล่าง
To me.
นี่ โคตรเท่ดูครับผมมันแยกร่างได้นะนี่นี่นี่เหลือหนึ่งนะครับ น่า โคตรเท่เลย ดีนี่เป็นตัวที่ ดีมากเลยนะครับผม โอ้ยก้อนหินลูกโคตรใหญ่ปุ้มลงไป เออ ต้องนอนนะ โอ้โห โอ้ โคตรเท่เลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับเท่ใช่ไหมล่ะ นะครับผม
More is never enough.
โอเคครับ ตัวอากาศของผมเนี่ย โอ้ย ไปที่เมือง เป็นไงกันบ้างครับผมกับหลวงพี่ลีของเรานะครับผม มันสามารถแยกร่างได้นะครับผม ถ้าใครอยากทำเอาเวกลีก็ ไปทำก็ได้ครับผม ขอให้มีดี6ดาวเวล30แล้วก็บวก5นะครับผม แล้วก็ให้ ออกมาจากการตีทั้งหมดนะครับ มันก็จะออกมาปุ๊บ พอออกมาปุ๊บ แล้วให้เรากดเข้าไปที่ตัวลีนะครับผม ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ถึงกดแบบนี้นะครับ
จงพินาศไปซะ
กดแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีคำว่าปลุกพลังอย่างนี้ จับ แล้วก็จะมีคำว่าปลุกพลังอย่างนี้
จงพินาศไปซะเพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
นี่นะครับผม แล้วพอนี่มันขึ้น เป็น300นะครับผม นั่นหมายความว่า เริ่มนะครับ มันยังไม่ใช่เงิน300,000 นะครับผม เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ทำเลย อย่าไปค้าเรา เป็นไงบ้างของถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม สวัสดีฟอร์ดไลไลฟอร์ดเกเวนโฮกูเป็นเฮีย